แม่งไม่กล้าเจอแมวเลยโอมพูดพูดงี้ปั๊บนั่นไง <laughs> กูว่าไอโอมตายแน่เลยใครก็ได้ออกห้องครัวคนหนึงแล้วก็ขึ้นไปข้างบนให้หน่อยครับออกห้องครัวสำรวจห้องครัวแล้วก็รีบขึ้นไปข้างบนให้หน่อยครับโอเคสุดยอดครับ thank you very much ระวังปืนใหญ่ระวังปืนใหญ่ระวังปืนใหญ่ผมหลบปืนใหญ่ได้โอ้ พี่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 เองพี่เองพี่เองพี่เองเถิบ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 
A mouse has been rescued. A mouse has been tied.
โอมโอมไปช่วยเพื่อนเร็วออมรถออมรถออมรถ
A mouse has been rescued.
สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย
A mouse has been caught.
เก่งไหมโอมโอมพี่เก่งไหมโอมโอมพี่เก่งไหมโอมโอ้โหโอมพี่เก่งไหมสุดยอดเลยใช่ไหมพี่อ่ะพี่ของจริงโอมโอมชมพี่ไอ้เชี่ย กูเจ็บมากเลยโอมโอม น้องรักของพี่
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a
โอมพี่เก่งใช่ไหมโอมชมพี่สิโอมชมพี่สิโอ้โหโอ้โหโอ้โห เก่งเชี่ยเก่งเวอร์โอ้โหเก่งปาฏิหาริย์เก่งแบบ Amazing มากอ่ะเก่งแบบโคตรโคตร Amazing อ่ะโอ้พี่เฟรมแม่งเก่งโคตร Amazing เลยไม่นะไม่นะพี่กำลังจะตายพี่กำลังจะตายเฮ้ยพี่รอดโอ้ กูกาสวย ไอเชี่ยกับดักอีกแล้วเหรอขอบใจโอม โอ้โหดีนะได้กับดักโอมเมื่อกี้ไอโอม ขอบใจมาก
Mouse has been rescued.
สวยสวยไปเลยไปเลยไปเลยหนีไปเลยโอ้โหกับดักเยอะมาก โอเคพี่จะพยายามเคลียร์แถบให้พี่จะพยายามเคลียร์แถบให้หนีไปก่อนหนีไปก่อน
A mouse has been caught.
โอ้โห โชคดีเกิ
A mouse has been rescued.
น โอ้ทำแหลกดี น่าจะพังครับกำแพงเขาน่าจะออกได้อันนี้เขาน่าจะออกได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ฮ่าฮ่า ฮึบเยี่ยมสวย น่าจะน่าจะเขาน่าจะช่วยไม่ได้ครับเขาน่าจะช่วยไม่ได้ โอ้โหกองชก ใช่เขาช่วยไม่ได้แหละแต่คนที่ช่วยไม่ใช่
Is.
ดาวทำอะไรได้ดาวทำให้พี่มี ดาวทำให้พี่ได้เงินใช่ไม่ผิดแม้แต่แม้แต่นิดเดียวนะไม่ผิดแม้แต่นิดเดียว สวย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 โอ้ช็อตนี้แม่งเท่ว่ะเยอะๆ
Tom and Jerry Chase.
แต่ว่าใช้สมาธิเยอะๆเป็ดอาจจะเก่งก็ได้ครับพวกเกมการ์ดพวกเนี้ยลองเล่นแบบไม่กรี๊ดเหรอ
A robot mouse is on site.
สวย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  โอ้ยไม่โดนเหรอ สวยสวยสวย เรียบร้อย สวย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  แบบนี้ดูเหมือนโอ้โหแล้วทางผู้เล่นหนูตรงนี้พยายามสแปมซ่อมจากทางด้านขวาให้ได้มากที่สุดกำแพงเหลือหนึ่งฮิตครับฮิตเดียวเท่านั้น ฮิตฮิตเดียวเท่านั้นกำแพงจะแตกนะครับยังไงปืนมือตรงนี้โอ้โหคิงเจอรี่พลาดเอาแต่วันนี้ทางด้านคิงเจอรี่ดันแบบทำระเบิดชุดโอ้ทำระเบิดตกไว้แล้วระเบิดดันช่วยคิงเจอรี่ไว้เองครับนักสืบทัฟฟี่จังหวะนี้ออกไปเรียบร้อย จี จี ครับผมโอ้ครับไม้ตีหนูเนี่ยมันไม่สนอยู่แล้วว่าคุณจะถึกแค่ไหนครับถ้าคุณตัวแบนก็โดนบังคับจับได้ทันทีครับ โอ้แล้วทางผู้เล่น
They've pushed through a wedge of cheese.
หนูตรงนี้มารอซ้อนกันสวยงามมากครับยังไงยังไงอู้โยนน้ำแข็งพลาดยังน่าเสียดายครับฟาดแจกันทิ้งไปก่อนครับแล้วติดระเบิดตรงนี้ระเบิดมาตรงนี้โอ้โหสวยงามครับดูเหมือนว่าทางระเบิดจะทำให้ทางเพื่อนผู้เล่นหนูตายซะเองซะมากกว่าครับผม ยังไงแองเจิลทัฟฟี่เปล่าผู้เล่นแมวตรงนี้ดูเหมือนจะพยายามเอาซ่อมมาครับแล้วการหยิบซ่อมมาแบบนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไม่รีบช่วยตอนนี้จะช่วยยากแน่นอนครับปักซ่อมซ้ายขวาแบบนี้ สวยงามครับผมดูเหมือนว่าผู้เล่นแมวจะพยายามใช้สูตรในการกระทิงซ่อมนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหปีศาจเจอรี่ใช้
Mouse has been rescued.
ใช้ทางด้านของกำแพงประตูนรกช่วยเอาไว้ครับสวยงามจริงครับทางเดวิลเจอรี่ลืมไปว่าตัวเองไม่มีการเหยียบกับดักเขาวิ่งเข้ากับดักตัวเองแล้วโดนน้ำแข็ง stun ไปจังหวะนี้แล้วโดนระเบิดไปอีกหนึ่ง ที
The mice.
ปั๊บโอ้แล้วโดนแช่แข็งโดนน้ำแข็งโอ้โหโดนทุกอย่างจริงครับผู้เล่นแมวตรงนี้น่าจะ stun นานเป็นนาทีเลยครับ ผม
The mice have picked up some cheese.
โอ้ยแล้วจังหวะนี้ปิดทันไหมปิดทันไหมปิดทันไหมไปยังไม่ทันน้ำแข็งซ้ำอีกหนึ่งทีโดนแช่หนึ่งทีโดนล้ำอีกหนึ่งทีบ้านะ บ้านะบ้านะบ้านะ บ้านะบ้านะ
The mice.
บ้านะโอ้ยเกือบไปเรียบร้อยในที่สุดก็หลุดพ้นหลุดพ้นชะตากรรมอันเลวร้ายมาได้ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ